เติมออกซิเจนให้สัตว์น้ำโตไว สุขภาพดีด้วย Resun ปั๊มเติมอากาศพลังแรงเงียบทนทาน ปั๊มลมคุณภาพสูงครับ นี่คือ Resun นะครับ ปั๊มเติมอากาศถังปลาเติมอากาศให้สมบูรณ์ดูแลสัตว์น้ำให้แข็งแรงด้วย Resun เติม ปั๊มเติมอากาศพลังแรงเงียบครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง และสัตว์น้ำทะเล Resun ปั๊มเติมอากาศคืออุปกรณ์สำคัญที่จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ให้ระบบนิเวศภายในถังเลี้ยงสมบูรณ์ครับ ช่วยลดการขาดออกซิเจน และทำให้สัตว์น้ำของคุณเติบโตได้อย่างแข็งแรงครับ พลังแรงดันสูงครับ เติมอากาศได้ลึกถึง สี่ เมตรครับ เสียงเงียบครับ ไม่รบกวนสภาพแวดล้อมครับท่านครับ การออกแบบทนทานใช้งานได้ยาวนานและก็คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ รองรับหลายขนาดตั้งแต่ แอล พี ยี่สิบ ไปจนถึง แอล พี หนึ่ง หนึ่งร้อย นะครับ ตามความต้องการของคุณนะครับ เลือกปั๊มที่เหมาะกับคุณนะครับ ค่าเป็น แอล พี ศูนย์หนึ่ง สิบเจ็ด วัตต์สำหรับถังขนาดเล็กเติมอากาศได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลิตรต่อนาทีครับ ถ้า แอล พี สี่สิบ สามสิบห้า วัตต์เติมออกซิเจนแรง ขึ้น ห้าร้อยหนึ่ง ลิตรต่อนาทีครับ ถ้าเป็น แอล พี หกสิบ หกสิบ วัตต์ รองรับถังขนาดกลางเติมอากาศได้ เจ็ดร้อยหนึ่ง ลิตรต่อนาทีครับ และเป็น แอล พี หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับสำหรับระบบ เพาะเลี้ยงขนาดใหญ่เติมอากาศถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรต่อนาทีครับ เพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำได้ง่ายๆ แค่เลือก Resun ปั๊มเติมอากาศที่เหมาะกับคุณนะครับ และปล่อยให้ระบบทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ สั่งซื้อวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์น้ำของคุณ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว